สวัสดีแฟนเพจกฎหมาย ดี ไอ วาย ทุกท่านนะคะ วันนี้กฎหมาย ดี ไอ วาย จะมาสอนเพื่อนๆทำพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องมาทราบหลักการของการทำพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับนะคะ ชื่อเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าผู้ทำพินัยกรรมนะคะต้องเขียนขึ้นเองด้วยลายมือตัวเองทั้งฉบับนะคะ พินัยกรรมแบบนี้นะคะ ตามแบบแล้วไม่จำต้องมีพยาน หรือจะมีพยานก็ได้นะคะมีพยานเพื่ออะไร เพื่อป้องกันการต่อสู้คดีในเรื่องของความสามารถของผู้ทำพินัยกรรม ว่าหลงลืมไม่มีสติ หรือว่าไม่ได้ทำด้วยความตั้งใจของผู้ทำพินัยกรรมนะคะ แล้วก็พยานต้องบรรลุนิติภาวะเท่านั้นแล้วด้วยนะคะ ทีนี้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับทรัพย์สินที่เรากำหนดไว้หลังจากที่เราตายนะคะ เราจะต้องแยกทรัพย์สินที่เรากำหนดในพินัยกรรมเนี่ยจะต้องเป็นสินส่วนตัวกรณีที่มีคู่สมรสนะคะสำหรับสิ่งที่มีคนเข้าใจผิดกันมากนะคะ อย่างเช่นเงินประกันชีวิต เงินบำเหน็จตกทอด เงินบำนาญ เงินฌาปนกิจสงเคราะห์นะคะ อันนี้เป็นทรัพย์ที่ได้มาเพราะการตายหรือเนื่องจากการตาย เพราะฉะนั้นเงินจำนวนนี้นะคะ เราจะกำหนดไว้ให้ใครในพินัยกรรมจะไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นทรัพย์มรดกนั่นเอง ทีนี้มาดูแบบฟอร์มกันนะคะ ว่าข้อความในพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ โดยหลักเลยก็จะมีวันเดือนปี แล้วก็พศที่เราทำพินัยกรรมนะคะ แล้วก็เขียนชื่อตัวเองเนาะ ว่าเราชื่ออะไรนะคะ อายุเท่าไหร่ อยู่บ้านเลขที่อะไร แล้วก็ข้อหนึ่งนะคะ ข้าพเจ้าขอทำพินัยกรรมฉบับนี้เพื่อแสดงว่าเมื่อข้าพเจ้าถึงแก่ความตาย ขอยกทรัพย์สินให้แก่บุคคล ดังต่อไปนี้นะคะ อย่างเช่น หนึ่ง โฉนดที่ดิน เลขที่เท่าไหร่นะคะ ตำบลอะไร เมืองอะไร จังหวัดอะไรนะคะ เนื้อที่จำนวนเท่าไหร่ มอบให้แก่ใครนะคะ สอง เงินในบัญชีธนาคารอะไรนะคะ มอบให้แก่ใคร สาม รถยนต์หมายเลขทะเบียนที่ข้าพเจ้ามีชื่อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะคะ ก็ขอมอบให้แก่ใคร แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆ ทั้งที่มีทะเบียนและไม่มีทะเบียนนะคะ โดยทรัพย์สินจะต้องระบุเฉพาะเจาะจงนะคะ ว่าเป็นทรัพย์สินอะไร แล้วก็มอบให้ใครนะคะ แบบฟอร์มนี้เพื่อนๆสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะ ลำดับถัดไปนะคะ เมื่อข้าพเจ้าถึงแก่ความตายแล้ว ให้แต่งตั้ง ใครนะคะเป็นผู้จัดการมรดก แล้วก็เผื่อไว้อีกว่าหากคนที่เราแต่งตั้งไว้เนี่ยถึงแก่กรรมพร้อมกันหรือก่อนข้าพเจ้านะคะ ก็ให้ใครเป็นผู้จัดการมรดกของข้าพเจ้าต่อไปนะคะ ในส่วนตรงนี้ผู้จัดการมรดกจะเป็นผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรมนะคะ แล้วก็ย่อหน้านะคะ พินัยกรรมนี้ทำขึ้นเป็นสองฉบับ มีข้อความถูกต้องตรงกัน ฉบับหนึ่งข้าพเจ้าเก็บรักษาไว้ และอีกฉบับหนึ่งก็มอบให้แก่ใครเป็นผู้รักษาไว้นะคะ เขียนชื่อนามสกุลไป แล้วก็ย่อหน้านะคะ ข้าพเจ้าขอรับรองว่าในเวลาที่ทำพินัยกรรมฉบับนี้ ข้าพเจ้ามีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ทุกประการนะคะ แล้วก็สำคัญก็คือต้องลงชื่อผู้ทำพินัยกรรมนะคะ ก็ลงชื่อแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลผู้ทำพินัยกรรมไปสำหรับตัวอย่างอันนี้นะคะ ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆ สามารถที่จะดาวน์โหลดมาเป็นตัวอย่างในการเขียนได้นะคะ แต่ดาวน์โหลดแล้วเอามาเป็นพินัยกรรมโดยการกรอกข้อความแล้วเซ็นชื่อโดยที่ไม่มีพยานแบบนี้พินัยกรรมใช้บังคับไม่ได้นะคะ แอดมินขอย้ำเลยนะคะว่าพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับต้องเขียนด้วยลายมือของผู้ทำพินัยกรรมทั้งฉบับพร้อมลงลายมือชื่อผู้ทำพินัยกรรมนะคะ และไม่จำเป็นต้องมีพยานหรือจะมีพยานก็ได้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ให้ความรู้ทางกฎหมายที่ฟังเข้าใจง่ายให้กับคนที่คุณรักนะคะ